โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ อ่า พิมพ์ชื่อเมนบอร์ดได้เลยนะฮะ เมนบอร์ดรุ่นนี้นะเป็น พี ห้า จี ซี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสามสามสาม นะครับ รุ่นนี้นะฮะ นะครับทีนี้ ก็ มาเลือกตรง ไหนเอ่ยบริการนะฮะ จากนั้นมาเลือกตรงนี้นะฮะ Driver และคู่มือ อ่าตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาโหลด BIOS ไปก่อนนะครับ นี่ BIOS เป็นรุ่นนี้นะครับเห็นไหม ศูนย์ สี่หนึ่งสาม นะครับ ก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเลยนะครับ ผมโหลดไว้แล้วนะฮะทีนี้อีกตัวหนึ่งครับ Driver and คู่มือตัวนี้นะฮะ ครับมาเลือกตรงนี้ฮะ ถ้าเป็น Windows เจ็ด มันจะไม่มีนะฮะเครื่องผมเป็น Windows เจ็ด แต่ไม่มี ให้มาเลือกตรง Vista นะฮะ นี่ Vista ของผมเป็น Windows เจ็ด นะ แต่ว่ามันไม่มีนะฮะต้องเป็น Vista สายสายสองบิตนะฮะ นะครับทีนี้เลื่อนลงมามันจะมีคำว่า นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ Software and Utility นะฮะ ดาวน์โหลดตัวนี้มานะฮะ จากนั้นนะฮะดาวน์โหลดเสร็จมาติดตั้งครับ เมนบอร์ด ASUS นี่ผมว่าอัพอัพอัปเดต BIOS ง่ายนะ ผมลองเล่นมาหลายตัวนะฮะ ASUS นี่แหละฮะ เขามี BIOS ให้อัปเดตตลอดนะฮะโอเค ผมโหลดมาแล้วนะฮะตัวนี้ นะฮะทีนี้ก็ติดตั้งครับ ทำการติดตั้งตัวนี้นะฮะ นี่ นะครับ ติดตั้งนี้นะครับ Setup นะครับ นี่นะ ติดตั้งเสร็จมันจะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะฮะจะได้โปรแกรมตัวนี้ เห็นไหมครับ ASUS Update นะครับ Yes นะครับ อ่าได้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ให้เลือกตรงนี้นะฮะ update BIOS from file นะครับก็ เพราะว่าเราต้อง คือเราเราโหลด BIOS มาแล้วเป็นเป็นไฟล์นะฮะเป็นไฟล์นะฮะ นะครับเราโหลดไว้ตรงไหนเราก็ไปเลือกตรงนั้นนะฮะพอดีผมโหลดไว้ตรงนี้นะฮะ อยู่ในดาวน์โหลดเห็นไหมครับ Document อ่าอยู่ใน user นะฮะดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็มาหาที่เราโหลดไว้นะฮะ เลือกไฟล์นะครับ สักครู่นะฮะ นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นเป็นเวอร์ชัน ศูนย์ สองอะไรสักอย่างนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมอัปเดตแล้วนะฮะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม เรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็บอกว่าเออเราเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะ นะครับก็เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าคนนี้ยังเวอร์ชันยังไม่ใช่ก็กดแฟลชได้เลยนะครับที่ผม ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปสองตัวนี้มาต่อกันนะฮะเดี๋ยวก็ ลองดูนะฮะท่านผู้ชมลอง ไล่เรียงดูนะครับ โอเค ทำการแฟลช BIOS นะครับ รุ่นนี้นะฮะ P ห้า G C M X slash หนึ่งสามสามสาม นะครับ ASUS นะครับ อ่าทำการแฟลช BIOS นะครับ update BIOS นะครับ อ่าเจ๋งเลยนะครับ ASUS เนี่ย อ่าแฟลช BIOS บน Windows ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะตะกี้ผม คลิกไปแล้วผมหายไม่ทันนะครับ อ้าวโอเคตะกี้ผมทำการแฟลช BIOS ทีนี้มาเช็คเช็คเช็คได้ไหมเนี่ย เอฟ หนึ่ง อ่า ไม่ต้องใช้นะฮะตัวนี้ อ่านี่ตรงนี้ ไหมครับเวอร์ชัน ศูนย์สี่หนึ่งสามแล้วนะครับอ่าฮะ
ขณะนี้เวลา
ก็
สิบเอ็ดนาฬิกา
BIOS เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ
สามสิบนาที หมดเวลาเรียนคาบที่สาม
ศูนย์สี่หนึ่งสามเนี่ยคือมันจะใส่ ซี พี ยู ที่เป็น Pen อ่า Pentium Dual Core ได้นะครับ มีอะไรอีกบ้างขอดูไอ้ตัว อ่า อ๋อตอนนี้เปิด วี ที ไม่ได้นะครับไม่มี วี ที นะฮะ โอเค ได้อัปเกรด BIOS เดี๋ยวผม อัปเดต BIOS เสร็จแล้วก็ทีนี้จะเปลี่ยน ซี พี ยู นะฮะเพราะดี ซี พี ยู มันตัวเก่าเกินนะครับ Celeron เนี่ย นะครับจะอัปเดตเป็น อ่าห้าห้าศูนย์ศูนย์แล้วกันครับเดี๋ยวจะหาลองหา อ่าหรือเป็น อี ห้าสองศูนย์ศูนย์ มาใส่ดูนะฮะที่เป็น Dual Core มันจะได้ไวกว่านี้นะครับ
ได้เวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน
โอเคก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิป อ๋อเดี๋ยวผมกลับไปทำ บอกลิงก์ให้ดูนะฮะว่าลิงก์มันเข้ายังไงนะครับ อาจจะตัดคลิปไปอยู่ต้น ต้นคลิปนะฮะตัดตัดวิธีเข้านะฮะ